สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำซอสกันนะคะ เป็นซอสสูตรอีโคนะคะ ก็ อุปกรณ์นะคะ ไปดูอุปกรณ์กันก่อนนะ ก็จะเป็น ช้อนนะคะ กับ ถ้วยผสมนะคะ เป็นสีนะคะ ตามที่เราต้องการ จะเป็นสีอะไรก็ได้นะ แล้วก็เป็นน้ำเปล่านะคะ ใช้ได้ทุกน้ำเปล่าเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่ากินได้หรือว่ากินไม่ได้นะคะ เป็น โลชั่นนะคะ ขอปิด นะ น้อง ไม่โฆษณายี่ห้อนะคะ แล้วก็เป็น baby oil นะคะ แล้วก็อย่างที่สำคัญมากเลยก็คือ กาวนะคะ กาว POA นะคะ กาวลาเท็กซ์ โอเค ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก็อย่างแรกนะ นำกาวใส่ลงไปก่อนนะคะ ตามจำนวนที่ต้องการนะ เดี๋ยวเราจะกะเอานะ อันนี้เราขอไม่ทำมากนะ แป๊บนึงนะ การเทกาวมันช่างลำบาก โอเค ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็ ใส่สีนะคะ ตามต้องการเลยนะ เราจะใช้เป็นสีอะไรดีอะ เราขอใช้เป็นสี อะไรดีอะ เลือกไม่ถูกอะหลายสีมากเลยนะคะ ก็ขอใช้เป็น สีครีมแล้วกันนะคะ เราจะใช้ผสมเป็นสีเหลืองเข้าไปนะ เราจะทำเป็นสีอ่อนๆนะ ก็คือน้ำเราใส่ลงไปแล้วนะคะ ก็คือมันมีน้ำอยู่ข้างในนี้อยู่แล้วนะ เราก็ไม่ต้องผสมลงไปนะคะ นี่นะคะ ก็คนให้สีเข้าที่กันนะคะ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะ ไม่ใช่มีสีเหลืองบ้าง สีขาวบ้างนะคะ เราทำเป็นสีออกครีมๆนะคะ ก็ ขอผสมสีส้มลงไปด้วยนะคะ โอ๊ย โอเค คนก่อนนะคะ อุ้ยสีสวยอะ แต่ว่ายังคนไม่ดีทีนะคะ ก็ จะคนไปเรื่อยๆนะ ก็ในกล้องนะคะ จะเห็นเป็นสีขาวนะคะ คือไม่มีสีเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ที่จริงสีมัน ออกชมพูอ่อนนะ ไม่ออกชมพูนะ ออกครีมครีมอะ สวยมาก นี่นะคะ ก็ผสมสีกันได้แล้ว เข้าที่แล้ว ในกล้องเห็นเป็นสีขาวเลยอะ เนาะ เห็นไม่ออกสีเลยนะคะ ก็ ใส่โลชั่นลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องมากนะ โอ๊ย ไม่ใส่ไม่ได้อะ แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะ อุ๊ย หกปะ อุ้ย เละอะ แป๊บนึงนะ ถ้าคลิปนี้ใช้เวลานานก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีปัญหานิดหน่อยกับโลชั่นนะ อุ้ย เยอะไปปะเนี่ย ก็นี่นะคะ ก็ใส่โลชั่นไปแล้ว ตรงนี้เห็นเปล่า เนี่ย นี่นะ ก็ผสมลงไปเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเราผสมมากเกินไปหรือเปล่าอะ โลชั่นเนี่ย เพื่อทำให้ซอสเหลวมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ เพื่อทำให้มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ เราก็เลยสามารถเลือกกลิ่นโลชั่นได้นะคะ รู้สึกว่าซอสเราจะ เหลวเกินไปปะ เนี่ย เหลวไปไหมอ่ะ ถ้าสมมติซอสเหลวเกินไปนะคะ ให้ผสมกาวเข้าไปอีก แต่ว่าถ้าซอสเหนียวเกินไปก็ให้ผสมโลชั่นหรือว่าน้ำเข้าไปอีกนะคะ ผสมน้ำดีกว่านะ ถ้าสมมติ มันเหนียวนะคะ เพราะว่าโลชั่นเดี๋ยวกลิ่นมันจะแรงเกินนะคะ ขอผสมกาวไปอีกนะ เดี๋ยว ไม่ต้องมากนะคะ แค่ทำให้มันเหนียว อุ้ย ตอนแรกเราว่าจะทำ ช็อกโกแลตนะคะ แต่ว่าสีน้ำตาลมันหมดอะ แล้วมันก็เหลืออีกหลายสี แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำสีอะไร ก็เลยทำสีครีมนะคะ อุ้ยเราอยากเปลี่ยนสีอ่ะ ไม่ต้องแหละสีนี้ดีละ ตอนนี้นะคะ นี่ยังไม่เสร็จนะ เหนียว เรายังไม่ผสม baby oil ลงไปนะคะ baby oil ไม่ต้องเยอะนะคะ เราใช้เพื่อทำให้ซอส ตัวซอสของเรามันวาวนะ โอเค สามารถเพิ่ม baby oil ตามต้องการได้เลยนะคะ ซอสมันมากเลยนะ มันวาว มันเห็นตัวซอสไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เราขอใส่ baby oil เพิ่มไปอีกนะ โอเค รู้สึกว่ามันจะเยอะเกินไปเปล่า Baby oil ก็เป็นน้ำเหมือนกันนะคะ ถ้าสมมติใส่เยอะเกินมันก็จะเหลวนะ นะคะ ประมาณนี้พอได้เลยนะ เหนียวกำลังพอดีนะคะ ไม่เหนียวมากเกินไปเนาะ ถ้าสมมติเห็นจริงๆแล้วนะคะ สีมันจะสวยนะคะ อันนี้ก็คือกล้องมันสว่างนะคะ อุ้ย10 นาทีแล้ว ก็ถ้าสมมติใครไม่มีถุงบีบนะคะ ก็ใช้ถุงร้อนก็ได้นะคะ ใส่ถุงแล้วก็เจาะปลายถุงนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ ได้แล้วนะคะซอส